สวัสดีครับ Lovely House Keeper นะครับ วันนี้เรามี งานของพ่อบ้านดีๆ พ่อบ้านที่ดีต้องทำอะไรครับ ซักผ้านะครับ ซักผ้านะครับนี่น้องเป็นแม่นะครับน้องหมาเป็นแม่ เห็นไหมน้องหมาเป็นแม่ วันนี้เราซักผ้านะครับซักผ้า ใกล้ๆหน่อยสิ ใครที่เพิ่งเปิดมาชมนะครับ เป็นช่องขาวดำนะครับ จะมีภารกิจของพ่อบ้านที่ดีแล้วก็ สตรีมมิ่งเกมนะครับเรโทรนะครับผม เกมในตำนานนะครับ ซักผ้ากันครับวันนี้ นะครับ เราไม่ต้องซักเยอะนะครับ ไม่งั้นตากแล้วมันจะ หนาแน่นนะครับ วิธีซักเราใส่ผ้าไปแล้วใช่ไหม น้ำยา แล้วก็เป่านะครับ เป่าเนี่ยเห็นไหมผงซักฟอกครับ สปอนเซอร์เข้าได้นะอันนี้ผงซักฟอกครับ น้ำยาก็ได้ แล้วแต่จะชอบครับ นี่ผงซักฟอกเป่านะเราใส่ไปแล้ว ใส่ไปนิดหน่อยไม่ต้องเยอะนะครับ ส่วนปรับผ้านุ่มไฟลายนะครับนี่นะครับ สปอนเซอร์เข้าได้นะอันนี้ไฟลายนะครับหอม เราจะใส่ช่วงน้ำสุดท้ายนะครับ เพราะว่าถ้าเราใส่ก่อนมันใส่ได้น้อยแล้วไม่ค่อยหอม เสร็จแล้วก็เปิดน้ำ เปิดเครื่อง เราจะตั้งน้ำก็ได้นะว่าเอาน้ำเยอะเอาน้ำน้อยเราก็ตั้งสัก ระดับ 6 ก็พอนะครับ แล้วก็กดสตาร์ท นี่นะครับ เวลานะครับ เวลามันจะประมาณ 73 นาที ถึง 75 ครับ จะได้ยินเสียงล็อกนะครับ มันจะตอนนี้มันกำลังวัดระดับน้ำหนักอยู่นะฮะ เครื่องรุ่นนี้ดีนะเครื่องรุ่นนี้ โตชิบ้านำสิ่งที่ดีสู่ชีวิตสมัยก่อนนะ โตชิบ้านะ เห็นไหมครับ เป็นขาวดำมันมืดมันเลยไม่ค่อยเห็นนะ โตชิบ้านำสิ่งที่ดีสู่ชีวิตเรามาดู เดี๋ยวดูนะ จะได้ยินเสียงล็อก ตอนนี้เขากำลัง เซ็นเซอร์ระดับน้ำหนักผ้ากับน้ำอยู่ว่าจะปล่อยน้ำเท่าไหร่นะครับ นี่บางคนไม่รู้นึกว่าเครื่องมันไม่ทำงานนะ จริงๆมันจะล็อก เดี๋ยวสักแป๊บนึงมันจะล็อก มันกำลังเตรียมตัวอยู่ สงสัยเพิ่งตื่นนะเครื่องตอนนี้ยังเช้าอยู่ ได้ยินเสียงไหมฮะ นี่แหละครับ เริ่มปล่อยน้ำแล้ว เครื่องจะล็อกนะครับ ถ้าเราจะ stop เราก็กด หยุดก่อนนะครับ ที่เขามีเปิดแฟลชด้วยนี่หว่า นี่ไง นี่นะครับ โตชิบ้านำสิ่งที่ดีสู่ชีวิตนะครับ ปรับผ้านุ่มไฟลอย ผงซักฟอกเปา super soft นะครับ เอาละครับ เราก็รอนะครับ แม่ขาวดำนี่มันดูแจ่มจริงๆครับ ช่วงนี้เราก็รอ เรารอนะครับ รอผ้าซักเสร็จเราก็มา นี่ช่องจินนี่เรโทรเกม เราก็มาตั้งเวลานะครับ เมื่อกี้มัน70ใช่ไหม เราก็ตั้งสัก 50ก็ได้นะครับ50น้ำสุดท้ายก็ดึงออกแล้วเราก็ค่อยไปใส่ปรับผ้านุ่มนะครับ นี่เห็นไหม แล้วเราก็มาดู จินนี่เรโทรเกมต่อ นี่นะครับ ช่วงนี้ก็รอไปก่อนนะครับรอ ช่วงรอใส่ปรับผ้านุ่มกับผ้าซักเสร็จเราก็จะมาอะไรดี เล่นเกมดีกว่า เพื่อนเล่นเกมดีกว่าเรา มีหลายเครื่องเราจับเล่นเกมก็ได้นะ มาเพื่อนๆเล่นเกมกันเนี่ย มีทั้ง เกมธรรมดากับพิเศษขายนะครับมีเครื่องหลายเครื่องหลายแบบครับสมัยนี้สบายครับเราเล่นเนสดีกว่านะมันง่ายดีนะ เนสกันเนี่ยสีแดงๆซ้ายสุดนะครับเป็นเกม เครื่องแฟมิ เล่นเกมอะไรดีเพื่อนๆเนี่ยโอ้โหมีเป็นร้อยเลย มีแต่แบบเด็ดๆทั้งนั้นเนี่ย Balloon Fight ก็มีนะครับเกมถมถุยครับเล่นก็ด่ากันไปนะครับ Battle City นะครับเกมรถถังก็มี Bubble Man ก็มีเนี่ย Circus Charlie ก็มีเราเล่น Charlie Circus ดีกว่ามั้ง ส่วนใหญ่เขาจะเรียกว่าเกม อะไรนะ Circus Charlie แต่จริงๆมันเขียนว่า Charlie Circus อ่ะ มันเกี่ยวกับละครสัตว์เขาเรียกเกมละครสัตว์บางทีอ่ะ ปึ๊บนี่นะครับถ้าเรายังไม่ได้โหลดเราต้องกดโหลดเข้าไปโหลดฟรีนะฮะอยู่ในแอปมันนั่นแหละแล้วโหลดแล้วก็ play ไปเลยนี่เป็นไง จะมีให้เลือก เล่น2คนเล่น1คนนะครับนี่นะครับเอาเรามาเริ่มกันเลยเกมในตำนานวันนี้ ต้องลืมเปิดเสียงนี่ต้องกดอันนี้เปิดเสียงเลยนะ เห็นนะ นี่ไม่งั้นไม่ได้เปิด กดถอยหลังเดินหน้านะครับกด A กระโดดข้าม เนี่ย ตายเลยมาถึง <laughs> เรากดจาก touch screen นะครับไม่ใช่จอยนะครับบางทีมันไม่ sensitive มันกดแล้วมันไม่เด้งต้องเรา มันจังหวะดีๆ เอ้ย เอ้ยนี่กดแล้วไม่ถอยอะ เห็นป่ะ เอาไหม บางทีต้อง touch เบาๆอ่ะ เบาๆกด B touch เบาๆ touch แรงเขาไม่โดดกะ เนี่ยถ้าไม่ทันเราก็ถอยไปกัน อุ้ยเสียวอ่ะ เสียวเพราะว่ากดแล้วมันไม่โดดนี่แหละ เฮ้ย ถอยก่อนถอยก่อนถอยก่อน ดีนะถอยฉากได้ เบาๆ น่ะตายห่าอีกแล้ว <laughs> อุ้ยมันกดแล้วไม่โดดอะเพื่อนๆเอาใหม่เอาใหม่ แต่ถ้าเป็นปุ่มเนี่ยมันกดปุ๊บโดดปั๊บเลยไงอันนี้มันไม่ค่อยโดดเราก็ต้องค่อยๆแต่ก็เช็ดแล้วนะ touch screen ทำไมมันไม่โดดวะ นี่ โดดไปสิ โดดไปสิ โดดไม่ทัน ดูนะด่านหนึ่งจะผ่านได้ไหมเอาแค่ด่านหนึ่งก็พอแล้วมั้ง ไปดู YouTube ดีกว่า แล้วก็มาต่อกันด่านสองต่อเอ้ยเอ้ยเอ้ยอันนี้มีเงินด้วย เอ้ย ตายอย่างเดียวเลยตอนนี้ game over เลย โอ้ยหนอเอาใหม่ดิ ต้องผ่านด่านหนึ่งให้เพื่อนๆให้เห็นให้ได้นะครับ ถ้าเป็นจอยนี่ผ่านไปแล้วนะผมว่านะ อันนี้มัน ทำไม โหมาแบบสดๆเลยเนี่ย มาอย่างเร็วเลย คิดถึงสมัยก่อนไหมเพื่อนๆนี่ สมัยก่อนมันเป็นไอ้นี่นะ เป็นตลับนะนี่ได้แล้ว โอ้โหมาสดๆเลยครับ อย่างสดเลยครับ หมาอย่างสดเลยรอบนี้ กดแล้วติดตลอด เอ้ย สดจัด สดจัด สดจัดครับ พัฒนาครับ พัฒนาคนเราต้องพัฒนาครับ สดจัดครับ สดจัด กดไม่ติดเดี๋ยวก็ไม่สดแล้วครับ เอ้ย เอ้ย เอาแล้ว เอาแล้ว เอ้ย เอ้ย เอากดติดดีจังเลยอะ รอบแรกไม่ค่อยติด ต้องค่อยๆสัมผัสนะครับ touch screen โทรศัพท์มันแล้วแต่ช่วงอะบางช่วงมันก็ไม่ บางช่วงมันก็โอ เอาแล้วนี่เฮ้ยได้เงินด้วยไหมเนี่ย เฮ้ย โอ้โห แหมมันติดเร็วอ่ะจริงๆมันเหนื่อยๆนี่นะเอาใหม่ใหม่10 เมตร10 เมตรเห็นไหมมันเขียนไว้10 เมตร อ๋อเขาให้เรามาเนี่ยกดแล้วนะแต่มันไม่ติดเห็นไหมเพื่อนๆถ้าเพื่อนๆดูหน้าจอเนี่ยนะ เพราะฉะนั้นถ้าเล่นกันเองต้องระวังนะ เขาก็ให้เราใกล้เข้าไปกว่าเดิมแล้วล่ะ เห็นไหม เอ๊ะผมว่าทำไม เย้ผ่านไปแล้วหนึ่งด่านเพื่อน นี่แล้วมันจะได้แต้มได้คะแนนนะครับเนี่ย stage 2มาแล้ว stop ไว้ก่อน นี่มี save load ด้วยเป็นไงโหโคตรเท่อะ เป็นไงเท่มากเลย save ด้วย save ด้วย นี่แล้วก็รีซูมได้นะครับ overwrite ก็คือการ save ทับก็ได้ หรือลบก็ได้ครับ นี่มีทุกอย่างเลยฮะสมัยก่อนนี่ต้องซื้อนะครับพวกนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูผ้ากันดีกว่า ถึงเวลาหรือยังไม่รู้เนี่ย ปิดไปก่อนมีเกมแบบ เก่าๆเยอะเลยอะเดี๋ยวผมจะให้ดูอีกเครื่องหนึ่งนะ มันจะมีอีกเครื่องหนึ่งด้วย เอ้ยมันมีสามเครื่องอันนี้นะแอปอย่างนี้นะนี่ ที่เป็นสีสีสีนี่นะจุดนี้นะปุ๊บติดไป กด home นะครับเนี่ยซ้ายล่างสุด home ปุ๊บเนี่ยเห็นไหมมีเครื่องแบบ GBA นี่คือ เนี่ยเป็นเกมอะไรนะ Game Boy หรือเปล่า Advance เออ Game Boy Advance นี่นะครับมีนะ Dragon Ball Adventure พวกเราเคยเห็นไหม Dragon Ball Adventure ที่มันเป็นหงอคงตอนเด็กแล้วก็วิ่งลุยเนี่ยนะครับ โปเกมอนก็มีนะครับ เนี่ยซูเปอร์มาริโอ3ก็มีนะครับ เนี่ยฮะเซลดาก็มี นี่โซนิกก็มีครับเนี่ยเพียบเลยครับนี่โอ้โหเนี่ย นี่เราแอปเดียวนะเนี่ยสมัยก่อนนี่สงสัยเต็มบ้านอะ ตลับเต็มบ้านตลับเต็มเป็นร้านเกมอะถ้าเยอะขนาดนี้นะ นี่ดูดิ โอ้เพียบเลยอะเรากลับไปมาดูอีกเครื่องหนึ่งดิ อ้าวโฆษณาเข้าอีกแล้ว แหมโฆษณาเข้าดีจริงๆครับนี้ แสดงว่าจะอยู่กับเราให้เราเล่นฟรีไปอีกนานๆนะครับ ปั๊บ กลับมา กลับมาสิ ยังอีกยังกลับมา มาดูนี่ NES นี่เป็นไง เครื่อง NES โอ้โห ถ้าจำไม่ผิดเนี่ยเพื่อนๆมีเกมไมเคิลแจ็คสันด้วยครับเนี่ย Mortal Kombat ก็มีครับ เนี่ย Mega Man Mega Man ก็คือ สมัยก่อนก็เป็นอะไรนะ ที่มันยิงๆอ่ะที่ มือแขนมันเป็นปืนอ่ะ Rockman อ่ะแต่เขาไปเปลี่ยนชื่อเป็น Mega Man เพราะความเท่นี่ Street Fighter 2ก็มีครับนี่ เพียบครับเพียบ แบทแมนก็มีแบทแมนตัวใหญ่ตัวเล็กก็มีนะเนี่ยแบทแมนตัวใหญ่เนี่ย Star Wars ครับ โอ้แต่ละเกมอ่ะ สมัยก่อนนี่จบเลยนี่ Street Fighter เนี่ยเหมือนเกมที่ เราเล่นในตู้เลยนะอันเนี้ยเข้าไปดูดิ ก่อนอื่นต้องดาวน์โหลดก่อนเล่นนะครับ แต่ไม่น่าเหมาะเพราะเรา touch screen มันกดไม่ค่อยติดถ้าเราเล่น Street มันน่าจะลำบากนี่ฮะ เดี๋ยวดูด้วยโอเคเปิดเสียงเรียบร้อยลองดูดิ ลองดูดิ มาแล้ว Capcom ภูมิใจเสนอ Street Fighter 2ให้เสียงภาษาไทยโดยกบคิโล มาแล้วครับ Hyper Fighting ครับมาแล้วครับ มาดูกัน มีเทอร์โบด้วยนะ normal เอา normal ก็พอนะเดี๋ยวจะแย่ซะก่อนนะให้เพื่อนๆดูเฉยๆนะ normal ก็พอ start เกมครับไปครับเลือกตัวครับเราอยากใช้ตัวไหนเลือกได้เลยเนี่ย12ตัวนะเนี่ยเป็นคลาสสิกเลยเฮ้ยเราลองเอานี้ดูนะ สกิฟนะครับเป็นนักมวยปล้ำนะครับ อันนี้เป็น original เลยนะสมัยก่อนถ้าเราไปเช่าร้านเกมนี่ก็จะเป็นตัวนี้แหละอ้าวมาเจอกันเองซะแล้ว ลองดูว่าใช้ปุ่มนี้เนี่ยเหมือนเกมหยอดตู้เลย ทำอะไรได้บ้างเนี่ยเดี๋ยวกดไม่ติดก็ตายพอดี อันนี้เราเล่นให้ดูเฉยๆนะ เอ้ยไม่รู้มีท่าอะไรหรือเปล่าไม่รู้จะกดยังไงท่า R กับ L มันกดได้ไหมเนี่ย เฮ้ยเดี๋ยว อันนี้มันกดแล้วทำอะไร เฮ้ยกด R กด R นี่กด L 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 ทำอะไรวะ เอ้ยต่อยธรรมดาเตะธรรมดานี่แหละตายเรียบร้อยโรงเรียนจีน ไปก่อนนะ reset เกมให้เขาก่อนนะ
เล่นทุกอาชีพ
นี่ 5 star ไปเลยเราให้ rate นะ กดไลค์กดอะไรเนี่ยจะดราม่านะผมบอกให้นะพวก YouTube นี่นะอย่างน้อยก็กดไลค์เขาหน่อยเถอะ เข้าไปดูถึงไม่ได้ดูจริงจังก็กดไลค์ไปเถอะนะ โอเค กลับดูนี้กันเกมนี้กันใหม่นะว่ามีเยอะขนาดไหนนะเพื่อนๆรอใส่ปรับผ้านุ่มผ้านะแบทแมนอันนี้เป็นแบทแมนตัวเล็กนะเพื่อนๆเคยเห็นไหม เข้าไปดูดิ นี่ต้องดาวน์โหลดก่อนนะ ปั๊บลองเข้าไปดูนะครับเป็นแบทแมนตัวเล็กคลาสสิก นะครับตอนเป็นเด็กนะครับนี่ฮะ เข้าไปดูนะครับพวกเรา นี่ Bat Car นะครับเป็นไงมี cutscene ด้วย เพื่อนๆรู้จักไหม cutscene ก็คือแบบมีฉากแบบให้เราได้ดูเป็นเรื่องเป็นราวว่ามันอะไรไปไหนยังไงนะครับนี่เห็นไหมกระโดดจึ๊บนี่กระโดดกระโดดต่อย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 นี่ นี่ต่อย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 กด B ต่อยกด A กระโดดนะครับเอมันเกาะอย่างนี้นะเพื่อนเนี่ย พอเรากระโดดปุ๊บเราก็กดเรากด A กระโดดใช่ไหมแล้วก็กด A อีกทีมันจะเกาะอย่างนี้เห็นไหมอย่างนี้กรี๊ดเลยอะเมื่อก่อนเนี่ย กด B ต่อยฮือ ฮือ กดนั่งก็ได้ครับ นี่สมัยก่อนก็เป็นตลับต้องไปแลกนะเพื่อนเพื่อน เออออก ไปดูผ้าก่อนนะไปดูผ้าก่อนแล้วค่อยกลับมาเล่น ต่อ อะไรนะ เกมอะไรนะเมื่อกี้เราเล่นไว้ฉากสองอะ ชาลีเซอร์คัส ครับตอนนี้ก็ถึงเวลาใส่ปรับผ้านุ่มแล้ว เหลือประมาณ20 นาทีนะครับ stop ก่อน นี่ 20 นาทีพอเรา stop ปุ๊บเนี่ยเขาจะเปิดล็อก แล้วก็ใส่ปรับผ้านุ่ม นี่สปอนเซอร์เข้าได้นะไฟไลน์ ว้าว ออกเลยเพื่อน ออกไปเลย ตัดไปทั้งหมดเลยก็ได้เพราะว่าเดี๋ยวเราต้อง น้ำใส่แล้วก็ น้ำเขย่าแล้วก็ปั่นนะครับ ค่ะ ถ้าเป็นผ้าหนาๆอย่างผ้าห่มผ้าที่นอนจะใส่หมดเลยนะครับแต่อันนี้มันน้อยเราใส่แค่ครึ่งเดียวพอ ครึ่งเราเก็บไว้ ใช้ต่อ คุ้มจริงๆไฟไลน์ แล้วก็ เมื่อกี้เรา stop ไปใช่ไหมเรากดสตาร์ท เดี๋ยวเพื่อนๆฟังนะจะมีเสียงล็อก เนี่ย auto lock เอาละครับทีนี้ ก็รอให้มันปั่นไป 20 นาทีเราค่อยกลับมาดูต่อ เอาละครับเรียบร้อยครับ เรียบร้อยแล้วเสียงเตือนว่าผ้าเสร็จแล้วนะครับ เปิดแฟลชหน่อยเมื่อกี้เปิดไม่เป็นนี่นะครับเสร็จเรียบร้อยเลยกลิ่น ดูกัน เรียบร้อยหอมแน่นอนครับ หอมจังตังหนมครกนี่บอก หอมไฟลาย นี่ครับ ว้าว ฟินอะไรครับ ตอน20 บาทอยู่ตรงนี้ เอ๊ะติ๊บนี่หว่าเนี่ย แหมไม่ได้เอา ผ้า 20 บาทของเรา เอาตากไว้ก่อนเปียก เสื้อชั้นในนะครับเพิ่งซักเมื่อวาน เปียกจริงๆนะเงิน เสื้อชั้นในซักเมื่อวาน ไม่ต้องกลัวนะครับไม่เหม็นอับนะครับเราจะเปิดพัดลมก็ได้หรือไม่เปิดก็ได้ อันนี้ผ้า โพกหัวด้วย ผ้าโพกหัวคุณยายเขา ครับ เสื้อคุณยาย เสื้อผ้าถ้าไม่ได้แช่ ทิ้งไว้ก็ไม่อับนะครับไม่เหม็น อันนี้ก็บางๆครับเสื้ออันนี้ตัดมาจาก ผ้านุ่งนะครับผ้าถุงนะเอาไป อีกตัวนึง คนตัดไม่เป็นนะตัดมาเป็นเสื้อผ้าถุงแล้วเนี่ยครับ ที่เขาไม่ใส่แล้วนะครับ บางด้วย เดี๋ยวเราเอา ชุดชั้นในกับผ้าที่ซักเมื่อวานไว้ข้างล่างนะครับ กางเกงชั้นในก็มีนะครับ เพื่อนๆใครซักผ้า แบบไหนก็คอมเมนต์มาได้นะ จะซักเองหรือให้แม่ซักให้ให้เมียซักให้หรือว่าหยอดเหรียญหรือว่าใส่แล้วทิ้งก็ คอมเมนต์มาได้นะพวกใส่แล้วทิ้งอะ ไปจับเลย ไม่ต้องซักเลยใส่แล้วโยนทิ้งเลย แล้วก็ไปใส่นะหรือว่าไปใส่ชอบไปนอนหอเพื่อนแล้วไปใส่ของเพื่อนอ่ะมีไหมฮะ สมัยก่อนผมมีนะอยู่รามคำแหงอ่ะ ชอบไปกินกาแฟห้องเพื่อนครับ ใครเข้าไปเจอแจ็คพอตนี่แก้วกาแฟเต็มอ่างเลยเพราะฉะนั้นใครที่อยู่หอนะผมแนะนำถ้ามีเพื่อนเยอะนะ คุณอย่าซื้อแก้วเยอะในห้องอ่ะ ถ้าคุณอยู่คนเดียวคุณก็มีสักใบหนึ่งสองใบก็พอเพราะไม่งั้นมันจะไปกินกันแล้วมันไม่ล้างก็ แช่เต็มอ่างเลยที่ผมเจอนะ คือบางคนเนี่ย มันไม่ได้กะไปกินหรอกกาแฟแต่ว่ามันขี้เกียจล้างห้องมันเลยไปกินห้องเรา กินเสร็จมันก็ทิ้งในอ่างไว้เต็มเลย แล้วพอคนอื่นเขาเห็นมันทิ้งไว้มากเขาก็นึกว่ามันมีคนล้างอยู่แล้วไงมันก็ทิ้งตามกันกลายเป็นแม่แก้วกาแฟเต็มเลย หมดตู้อ่ะไอ้ประเภทที่ว่าเอาแก้วไป ซื้อแก้วสะสมมาระวังให้ดีอ่ะเพื่อนๆไปกินกาแฟห้องนะ เนี่ย ผมว่าถ้าใครอยู่หอน่าจะเป็นพวกหยอดเหรียญแน่ๆเลย เสื้อผ้า สมัยนี้มันแปลกๆนะเพื่อนๆบางทีนะ มันมีนักล่าด้วยนะมันไปหาขโมยเสื้อผ้าที่เราซักอ่ะ เพราะมัน ผมว่าน้อยน้อยคนที่จะไปนั่งเฝ้าอ่ะซักผ้าก็ต้อง ซักเสร็จมันก็ไปทำอย่างอื่นเนาะมันไม่กลับมาเอาละ หรือบางคนจ้างเขาซักรีด แต่จ้างซักรีดน่าจะเป็นเฉพาะของที่สำคัญเสื้อผ้าที่จำเป็นที่ต้องใส่เป็นครั้งคราว ดูชุดคุณนายเขาเลย ไม่ใช่ชุดผมนะเป็นชุดเจ้านายเขา บางคนก็มีสูตรน้ำส้มนะเพื่อน เดี๋ยวนี้มันไปไกลแล้วเดี๋ยวนี้ผมว่านะ ไม่ใช่เทคโนโลยีนะสมองไปไกลแล้ว พอทำคอนเทนต์ได้หน่อยก็ โอ้โห ปลูกต้นไม้เอาM100กับผงชูรสใส่ไปด้วย ไปกันใหญ่เลยแล้วมีคนเชื่อด้วยนะ มาบอกผมอีก บอกปลูกกะเพราต้องใส่ผงชูรสกับM100เจริญแหละ บ้านปลูกก็ไม่เห็นต้องใส่เลยก็ทิ้งหน้าบ้าน แทนต้นแทนที่น้ำขึ้นสวยเลย ผมว่ามันชอบเพิ่มอะไรเข้าไปอ่ะเวลาทำคอนเทนต์อ่ะแล้วคนก็ไปเชื่อเนี่ยสำคัญไอ้คนเชื่อนี่แหละจะโทษคนทำก็ไม่ได้ คือมันก็ ปกติใส่ปุ๋ยไปแล้วอ่ะ ใส่ดินเขาทำเป็นดินปลูกอ่ะมันก็ได้แล้วล่ะแต่ทีนี้พอมันกิมมิคมันไม่พอไง มันต้องการกิมมิคอีกมันก็เลยอ่ะM100แล้วกันกูกินM100อยู่ อ่ะผงชูรสแม่ทำกับข้าวมีผงชูรสกูขโมยผงชูรสแม่ใส่แม่งเลยเอากลายเป็นคอนเทนต์เฉย คนเชื่อแล้วเชื่อไม่พอมีคนเอาไปทำตามอีกครับ ชื่อ เขาผมไม่บอกชื่อแล้วกัน พอไหมคะ จ้ะ คุณแม่ แม่อะไรของกูเนี่ยไม่รู้ชื่อหรอกแม่เลยผงชูรสกับเอ็มร้อยใส่ ก็ดูใน YouTube มันกูนี่แหละ ดูสิคะไหนวะ เรามีการแล้วคัดซีนออกมาโชว์นะนี่คือผลที่เราใส่ เอ็มร้อยผงชูรสไปนะคะเป็นไงคะ โอ้ ต้นมันยังอ่อนนวลอยู่เลย ไม่เหี่ยวไม่แห้งนะ ปลูกอะ ต้องไปวัดกันตอนนู่น ที่มันเริ่มโตแล้วจะตายแล้ว พูดถึงเรื่องต้นไม้เฉยเลย นี่เพื่อน ผ้ากัน อันนี้ บ็อกเซอร์นะครับ ครับ ส่วนเพื่อนๆใครที่จะทำแบบผมนะผมแนะนำนะถ้าซักเสื้อชั้นในนะอย่าใส่เครื่องนะเพราะว่า เละเป็นแหนมเลย แล้วคุณจะต้องมานั่งแกะเหมือนแกะปลาออกจากถุงอะ ซักมือดีกว่า ใครจะเป็นพ่อบ้าน ที่ดีนะซักให้เมียนะผมแนะนำเลยนะ เราก็ตากนี้ไป คือถ้าผ้ามันไม่อับไม่อะไรเราไม่ได้แช่ไว้นะเราซักเลยนะไม่ต้องไปใส่น้ำส้มอะไรหรอกครับ แล้วถ้าจะใส่น้ำส้มก็ใส่น้ำปลาไปด้วยเลยอร่อยเลยแค่นี้ก็ได้แล้ว แต่แม่ เรียบร้อย แถมเพื่อนๆที่สบาย ดูทรงกันใกล้ๆอันนี้เป็น คอนเทนต์ขาวดำนะครับนอกจากเกมที่เราเล่นอาจจะมีสีนิดนึง ดูเป็นแต่จ่านี่นะ เสื้อชั้นในเห็นอย่างนี้นะเมื่อวาน ทำคอนเทนต์ลองไลฟ์สดดูจริงๆเขามีข้อแม้ให้1,000อ่ะคนติดตามถึงจะได้เราก็ลองดูเผื่อฟุกไม่ได้จริงด้วยว่ะ นี่นะครับเราก็ตากในบ้าน คุณแม่ก็เดินเดินนี่คุณแม่ คุณแม่จ๋า ลองดูนะครับตากไว้ ครับแล้วกลับมาพบกันใหม่กับ Lovely Housekeeper ในคอนเทนต์หน้านะครับแล้วเราจะมาดูกันว่าครั้งหน้าซักอะไรดี อย่าลืมกดไลค์นะครับใครไม่กดไลค์ขอให้ตดใส่แฟนนะครับผมสวัสดีครับ